สีแดงครับ
ทำไมสีดำใส่ร้ายเอ้ยใช่ปะเมื่อกี้ใคร
เฮ้ยแล้วใส่ลายพี่ทำไมวะพี่จะไปยิงอยู่เมื่อกี้
ผมสีขาวครับผมสีขาว
skip ก่อนแต่อย่าเพิ่งเกรียนกัน
พี่หมาหรือเปล่าว่าใส่หมวกนี้เป็น impostor
โอ้ตาที่แล้วเป็นอยู่ โอ้ไอจัสตินโอริโอ ไม่โอนะไม่โอนะ
โอไม่โอ
ไม่โอนะไม่โอนะนี่ไม่เชื่อมาดูพี่นี่เห็นไหมพี่ทำอะไรดูมา นี่
ไม่ป่วยนะ
ปิ้วปิ้วเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย หล่ออะไรอย่างเงี้ย
บอกแล้ววันนี้มีแผนบอกแล้ววันนี้มีแผน ไม่ตายห่าก่อนเพื่อนก็ดีแค่ไหนแล้ว ไม่กูยิงไม่โดนเลยวะ
ถ้างั้นใครเป็น impostor ฆ่าพี่ปืนก่อนเลยนะ
เย็ดเป็ด
เนี่ยพี่ป่วย
ไอ้บอสหรือเปล่าวะมึงยืนดูนี่
นักสืบมาทำไมนักสืบ
แหวกวงล้อมครับ
บอสมันไม่ทำภารกิจวะ
คนนี้หรือเปล่า
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ไม่กูไม่เชื่อมึงเลยบอส
พี่ต้องเชื่อผมสิ
เอา
ตามผมมา
กูเชื่ออีกตา
เร็วมาเร็ว
นี่พี่ไปกับบอสนะถ้าเกิดว่าพี่ตายก็คือบอสเป็นฆาตกรบอกไว้
มาดูนี่มาดูมันนี่มา
ว้าว ว้าวเฮ้ยไปหมุน
เสียงว้าว
เอามึงจูนนะเดี๋ยวพี่ทำตรงนี้เอง
เอาใครปิดกล้องอ่ะ
นี่แหละผมไปแก้อยู่ครับ
มันขัดกล้อง Impostor ปิดกล้องได้ไหมพี่
ปิดได้ครับปิดได้
ปกติ impostor ก็ปิดเฮ้ยบอส มึงเห็นใช่ไหม ไป มึงอย่าแย่งกับพี่
ข้าปิดปากพี่
มึงแย่ง เร็วเร็วเร็ว
สีเหลือง
สีเหลืองลงท่อ
ผมว่าแล้ววิ่ง
สีเหลืองเหรอพี่
สีเหลืองถ้าไม่ใช่สีเหลืองตาหน้าโหวตพี่เลย
สีเหลืองอ่ะพี่สีเหลืองนะ
ถ้าไม่ใช่สีเหลืองตาหน้าโหวตพี่ได้เลยเอา
หมูกรอบเกมไวหมูกรอบ
เห็นไหมผมบอกแล้วตั้งแต่เริ่มเกม
แล้วพี่กับบอสจะเข้าห้องนั้นไปทำภารกิจ
ไม่ผมเห็นแล้วไงว่า ตอนแรกผมจะบอกพี่ปืนแต่ว่า ไอตัวเนี้ยน่าสงสัยจัง พอเดินตาม
คนนึงก็สีน้ำตาลนั่นแหละ
ไม่อีกคนนึงสีดำอีกคนนึงสีดำ
โทษทีโทษที
โหวต
ใครกันอ่ะ
สีเหลืองสีเหลือง
โหวตคุณฟูฟู
อีกคนนึงสีดำเชื่อผม
ใครสไลด์ผมเนี่ย
เสียงใครวะ
พี่หมา
บอก
ว่าน่าจะเสียงนักสืบ
ไม่ใช่พี่
พี่แก้มเป็นหรือเปล่าหมดเลยอ่ะ
ก็คุณฟูฟูกระโดดท่อโชว์เมื่อกี้
โดดปุ๊บมาเลยอ่ะ
จุ่มถึงโอเคเลย ดีไม่ถูกฆ่าปิดปากก่อนดิ